รายได้อยู่ที่ หกร้อยสามสิบ บาทต่อวัน ปฏิบัติงานในส่วนของคลังสินค้าการบินไทย ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะฮะ ชุดก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ รับทั้งชายและหญิงนะฮะ ผู้ชายรับอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีจนถึง ห้าสิบ ปี ส่วนผู้หญิงรับอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีถึง สี่สิบห้า ปี ผู้ชายส่วนสูงจะต้อง หนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นไป ส่วนผู้หญิง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ขึ้นไปนะฮะ ทางบริษัทจะ ดูส่วนสูงตามหน้าบัตรประชาชนนะฮะ ถ้าส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แบบนี้ก็ไม่ได้นะฮะ ก็หน่วยงานนี้นะครับ ก็จะมีเบี้ยขยันให้ ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ เงินออกทุกวันที่ สิบห้า แล้วก็ สามสิบ กรุงไทย คุณสมบัตินะฮะ ก็วุฒิการศึกษาม สาม ขึ้นไปนะครับ สวัสดิการก็จะมีเบี้ยเลี้ยงฝึกอบรมจ่ายทุกวันนะครับ อบรมทั้งหมด สิบ วันนะครับ แบ่งเป็นภาคทฤษฎี ห้า วัน แล้วก็ภาคปฏิบัติอีก ห้า วัน ภาคทฤษฎีจะยังไม่ได้รับค่าจ้างนะครับ แต่จะมีอาหารมื้อเที่ยงเลี้ยงนะครับ แล้วก็ทางบริษัทก็จะเริ่มจ่ายค่าจ้างหลังจากที่ทำงานครบ สิบ วัน ไอ้อบรมครบ สิบ วันนะครับ อบรมเสร็จถึงจะเริ่มจ่ายค่าจ้างนะฮะ แต่ว่าในช่วง อบรม สิบ วันเนี่ยก็จะมีเบี้ยเลี้ยงนะครับ หรือว่าค่าเหยียบไซส์ให้นะครับ วันละ สองร้อย บาทนะฮะ ก็ใครที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ สามารถเบิกค่าเดินทางคืนได้สูงสุด ห้าร้อย บาทเลยนะฮะ ถ้าใครไม่อยากอบรม สิบ วันนะครับ มีหน่วยงานอื่นให้ลงนะฮะ หน่วยงานอื่นนะครับ เช่นตามห้างโรงแรมคอนโด อาคารสำนักงาน ออฟฟิศ โรงกลั่นน้ำมัน โรงไฟฟ้า ตามหมู่บ้านแบบนี้นะครับ อบรมแค่ สี่ วันก็สามารถเริ่มงานได้เลยนะฮะ ส่วนใครที่สนใจหน่วยงานรปภ.ประจำคลังสินค้าสนามบินสุวรรณภูมิ คลังสินค้าสนามบินดอนเมือง แล้วก็ฝ่าย คลังสินค้าการบินไทยนะครับ ก็จะต้องอบรมทั้งหมด สิบ วันนะฮะ และถ้าใครไม่อยากอบรม สี่ วันนะฮะ จะต้องมีเอกสารทพเจ็ด ทพสิบสอง นะครับ เป็นใบอนุญาตแล้วก็ใบผ่านการฝึกอบรมมานะฮะ ก็ไม่ต้องอบรมนะครับ สามารถเริ่มงานได้เลยนะครับ เฉพาะหน่วยงานรอบนอกสนามบินนะครับ แต่ถ้าหน่วยงานในสนามบินถึงจะมีทพเจ็ด หรือทพสิบสอง เนี่ย ก็จะต้องอบรมใหม่อยู่ดีนะครับ เพราะจะเป็น คอร์สอบรมพิเศษของทาง คลังสินค้าสนามบินนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็มีบ้านพักให้ฟรีถึง สอง เดือนนะครับ ในห้องจะมีเบาะนอน มีพัดลมให้ ส่วนหมอนและผ้าห่ม ผ้าห่มให้เตรียมมาเองนะฮะ ฝึกอบรมฟรีนะครับ แล้วก็มีอาหารระหว่างฝึกอบรมให้ด้วยนะ มีเงินเบิกล่วงหน้าให้นะครับ งวดละ หนึ่งพัน บาทนะฮะ แล้วก็เปิด เปิดบัญชี แล้วก็ เอ ที เอ็ม ฟรี มีประกันสังคม ประกันอุบัติเหตุ แล้วก็ตรวจตรวจสุขภาพประจำปีฟรีนะฮะ ก็ปฏิบัติงานนะครับ ในส่วนของคลังสินค้าการบินไทย และคลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ และท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับ ชุดก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ใส่หมวกแก๊ปนะฮะ เสื้อก็จะแบบในรูปนี้เลยนะครับ กางเกงขายาวสีดำคล้ายทรงทหาร แล้วก็รองเท้าคอมแบทนะฮะ ลักษณะงานทำอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของผู้หญิงนะก็จะคอยเฝ้าป้อมแลกบัตรนะฮะ แล้วก็ส่วนผู้ชายนะครับก็จะคอยเดินตรวจภายในบริเวณคลังสินค้านะฮะ คอยเดินตรวจแล้วก็คอยโบกรถนะฮะอยู่ประจำทางม้าลาย แล้วก็คอยตรวจสอบรถขนส่งสินค้านะครับ ภายในคลังสินค้า แล้วก็คอยโบกรถเข้าออกภายในลานจอดนะฮะ หน้าหลักหน้าที่หลักๆก็จะประมาณนี้นะฮะ ใครสนใจนะครับทางบริษัทนะครับจะเปิดสัมภาษณ์ ในวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคมที่ถึงนี้นะฮะ สัมภาษณ์วันที่ สิบแปด ก็จะเริ่มอบรมวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ อบรมเสร็จก็สามารถเริ่มงานได้เลยนะฮะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับ หรือจะ ไม่อยากอบรม สิบ วันนะครับ ก็สามารถเลือกลงหน่วยงานอื่นๆได้นะครับ เช่นตามห้างโรงแรมคอนโด อาคารสำนักงานออฟฟิศโรงกลั่นน้ำมันโรงไฟฟ้าตามหมู่บ้านนะฮะมีหน่วยงานทั่วกรุงเทพสมุทรปราการไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย หน่วยงาน หรือตามจากต่างจังหวัดก็มีนะครับ มีที่กระบี่พังงาและภูเก็ตชลบุรีก็มีนะฮะ โอเค รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ รายละเอียดสวัสดิการเดี๋ยวผมจะส่งให้เพิ่มเติมนะฮะทาง LINE นะฮะ เดี๋ยวโทรเข้ามาหรือว่าแอดแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ แอดเป็นเบอร์โทรนะฮะ มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดปุ่มหัวใจและกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆ และหน่วยงานใหม่ๆจากทางผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผม Ta Sarawut สวัสดีครับ